สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Meta เต้ย อี พี ห้า ครับ ตัวละครใหม่ของเราน้องแฝดอ่าตัวนี้เป็นตัว sup ทีมกายภาพที่ทำ damage ได้นิดหน่อย ก็ใครที่คาดหวังว่าตัวละครมันต้องแบบลงดงลงดันนู่นนี่นั่นได้ ถึงขนาดลิงหรือเฟรย่าผมว่าอาจจะต้องพักแล้วก็ดูไว้ก่อนครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละคร sup นะ พูดกันตรงๆเลย ก็มาดู skill มันก่อนดีกว่า ตีธรรมดาของมันจะเป็นการตีธรรมดา สอง ครั้งครับผม ความเสียหายเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพ ถ้าอัพ skill มาจะกลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพ ทีนี้ skill วายร้ายจอมพลัง cooldown หนึ่งร้อยห้า วิค่อนข้างนานเลยครับผม ศัตรูทั้งหมด สาม คน ความเสียหายทะลุทะลวง สาม ครั้ง skill นี้จะทำความเสียหายทั้งหมด สาม ครั้ง ถ้าอัพ skill ก็จะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็จะติดเลือดไหล อืม แล้วทีนี้ skill จะทำงานต่อเนื่อง เมื่อเราใช้ skill นี้ฆ่าอีกฝั่งได้ อ่า ต่อเนื่อง สอง ครั้ง อืม แล้วก็ฟาดฟันให้พ้นภัย skill นี้จะเล็งศัตรูแถวหลังก่อน หนึ่ง คน เป็น หนึ่ง เป้านะ ความเสียหายทั้งหมด สอง ครั้ง เท่ากับ สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพ และสำเร็จโทษศัตรูที่มีเลือดต่ำกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ทันที โอเค ตายทันที แล้วถ้าเราอัพ skill มันก็จะกลายเป็น สองร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี และลด turn buff สาม turn ถือว่าดี แต่เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกัน เราอาจจะว้าวตรงที่ เอ้ย แม่ง โคตรแรงเลยว่ะ แล้วก็ลด turn buff อีก โอ้โห ส่งพลังมาก ทีนี้เรามาดู skill ที่ดีที่สุดของน้องแฝดกัน ก็คือ skill นี้ครับผม passive ของมัน ดูเอ่อ passive ของมัน เฉพาะตัวเองจะได้อำนาจ มีอำนาจด้วยนะ อำนาจคุ้มกันความเสียหาย สอง ครั้ง ต่อเนื่อง สอง turn แล้วก็ให้เพื่อนในทีมทั้งหมด ก็คือเมื่อพันธมิตรตายจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สอง turn ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าศัตรูตายจะได้รับโล่ป้องกันเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพของผู้ไล่ แต่ข้อจำกัดของ passive มันคือจะต้องมีเอ่อทีมสายโจมตีก็คือตัวดาบเนี่ย ตัวดาบแดงเนี่ยอยู่ในทีม สาม คนจำไว้ดีนะ อย่าลืมถ้าเราอัพ skill เมื่ออำนาจทำงานจะมีเอ่อคุ้มกันความเสียหายทั้งหมด สอง turn ก็คือโล่ สอง turn ครับผมโล่ turn สอง turn ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการอัพขั้นกันหน่อย ก็จะได้ damage สิบสอง เปอร์ damage หก เปอร์ และถ้า ซี สอง ก็คือฟื้นฟูเลือดเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพคือเต็มอะครับ ถ้าถามผมก็คือถ้าใช้ skill นี้ก็คือเลือดเต็มบึ้มบึ้มเลยอ่าแต่ว่าต้อง ซี สอง นะ ซี สาม จะได้เลือดเพิ่ม ซี สี่ ได้อัตราคริค่อนข้างดีครับ อัตราคริมาก็ค่อนข้างดีทำ stat ง่าย ซี ห้า ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซี หก ได้อะไร ซี หก ที่ skill ฟาดฟันในพ้นภัยจะได้อ่าตรงพื้นที่เป้าหมายโอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ซี หก ถ้าสมมติว่าเราใช้ skill เนี้ยเรา ซี หก นะ ใช้ skill เนี้ยฆ่าคนได้ มันจะสุ่มชุบเพื่อนในทีม พอฟื้นขึ้นมามันจะได้อะไรบ้างเอ่อมันจะได้เลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โล่โล่จำนวนครั้ง สอง ครั้ง และมันไม่ได้เท่านี้นะ มันจะได้ จาก passive ที่เราฆ่าศัตรูแล้วจะได้โล่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวนี้อ่ามันจะได้หมดสามอย่างแต่ผมคิดว่ามันก็ตายง่ายอยู่ดีเพราะว่ามันสุ่มอะสุ่มชุบอะซึ่งถ้ามันชุบแบบพวกเอสพวกคางุระมาแม่งก็ดองคีแน่นอนสองตัวนั้นนึกออกใช่ไหมก็อย่าไปคาดหวังครับผมบอกเลย skill นี้เล่นมาสิบเกมแม่งชุบเอสกับคางุระไปแล้วแปดเกมเงี้ยสิบเกมชุบลิงแค่เกมเดียวอะไรเงี้ยครับอ่ะทีนี้เราดูละว่ามันได้อะไรบ้างทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ skill มันดีกว่าอ่าข้อดีของ skill นี้คือติดเลือดไหลและทำงานต่อเนื่องแน่นอนถ้าเราฆ่าได้นี่คือข้อดีข้อเสียคือ damage ค่อนข้างเบาครับผมพอ damage ค่อนข้างเบาปุ๊บส่งผลให้โอกาสที่เราจะบังคับทำงานต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันยากและ skill มัน cooldown ค่อนข้างนานนี่จากที่ผมไปเล่นมานะอ่ะนี่ผม comment เลยว่ามันเบามาก <laughs> และมันทำให้ต่อเนื่องไม่ได้เพราะมันเบาส่งผลมาเป็นลูกโซ่ skill นี้แรงมากข้อดีคือแรงมากโหดมากสำเร็จโทษที่มีเลือดต่ำกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทันทีคือตายเลยอะเหมือนภัยแทงอะครับแล้วข้อดีข้อนึงคือมันชุบเพื่อนได้ใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาดูข้อเสียข้อเสียของแม่งคือมันติดอ่าโล่ turn ไม่ทะลุโล่ turn skill นี้ไม่ทะลุโล่ turn ไม่ทะลุโล่ที่กันเป็นจำนวนครั้งและก็ไม่ทะลุพรพรคือ skill passive ที่ทำให้ได้รับ damage แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดต่อครั้งซึ่งมันติดตรงนั้นด้วยอ่ะติดสามอย่างติดสามอย่างไม่พอปุ๊บไอชุบเนี่ยแม่งชุบใครมาก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้แม่งชุบใครมาเนี่ยคือสุ่มอ่ะเหมือน random อ่ะแล้วตัวที่ตายเร็วส่วนมากก็จะมีคางุระมีเอสในทีมกายนะอ่าอาจจะมีใครด้วยแต่โอกาสชุบมันก็คือหนึ่งในสามอ่ะสามตัวนี้ซึ่งลิงอ่ะลิงกับอาริเซียที่เราเล่นอ่ะมันแบบมันแทบจะตายหลังๆอยู่แล้วประมาณนั้นอืมประมาณนั้นแล้วทีนี้เอ่อผมจะพูดอะไรวะอ่าโล่ป้องกันป้องกันความเสียหายขอผมคิดแป๊บอ้อนี่ passive ของมันอ่ะ <coughs> ที่ผมไปลองเล่นมานะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือต่อให้เราฆ่าศัตรูไปห้าตัวเลยพร้อมกันโล่ก็จะได้แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีสอง turn เท่านั้นมันจะไม่แบบเอาโล่ของทีละตัวมาบวกกันอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้คือที่ผมสัมผัสได้แต่ไม่ไม่รู้ว่าผมมั่วไหมอันนี้คือที่ผมนั่งดูตอนแรกผมคิดว่ามันจะ stack โล่ขึ้นมาเรื่อยๆแบบโกงเลยอะเพราะว่าโล่มันอะโดนล้างได้อืมโดนโดนล้างได้ใช่ใช่ใช่อันนี้คือข้อเสียของ skill มันมันไม่ stack กันแล้วก็ skill อันนี้ผมทำให้ดูดีกว่าไป คือในความคิดพวกเราอะไอตัวนี้มานั่งอ่านกันเมื่อวานก็แบบเราสามารถเปิดแล้วปั่นป่วนกระดานของอีกฝั่งได้ก็คือสมมุติว่าเนี่ยเราจะเปิด skill เนี้ยถ้าสมมุติเขามีตัว damage สักตัวหนึ่งแล้วเรากระโดดไปฆ่าได้เลยเพราะว่า damage มันค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันติดโล่ติดโล่แบบศูนย์ damage เลยเหมือนเราจ่าย skill ไปฟรีๆเนี่ยอันเนี้ยติดผมลองใช้ให้ดูนะ บึ้ม ศูนย์ damage คิวอยู่ดีเห็นปะศูนย์ damage นี่คือข้อเสียของ skill อันนี้เราเราไม่สามารถที่จะเปิดด้วย skill นี้ได้ เพราะว่าใน arena อ่ะผมต้องพูดก่อนแยกก่อนนะ ใน arena เราเราไม่ควรที่จะเปิด skill นี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกฝั่งอ่ะจะเล่นตัว damage ข้างหลังอ่ะยืนหลังอ่ะเป็นตัวอะไร ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเป็นยอนฮีกับเอ่อเฟรย่าใช่ไหมที่เขาเล่นเป็น comp เวทกันอยู่ ซึ่งถ้าเราทำ speed มาแล้วเราเปิดปุ๊บเหมือนเราเสีย skill ไปฟรีๆแบบโง่จัดอะประมาณนั้นเราก็เลยแบบตัวแม่งก็เลยไม่ควรที่จะล็อก skill อะไรไว้เลยอะไปเล่น skill ตัวอื่นปล่อยตัวมันตัวมันความมีประโยชน์ของมันคือยืนเฉยๆยืนเฉยๆตายช้าๆอ่าออก skill ไอตัวไอ skill นี้ก็เบามากๆเบาหวิวเลยอ่าในความคิดผมนะใน arena แต่ถ้าเราเอามาเล่นใน จี วี จี หรือว่า Guild War มันสามารถทำ one hit ลิงได้เลย โดยที่ลิงจะไม่เด้งอำนาจด้วย ปกติลิงมันจะมีอำนาจใช่ไหมโล่ป้องกันเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทของผู้ไล่อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะผมจะเปิดด้วย skill นี้เลยเอ้ยไม่แน่ใจว่าใส่ของถูกหรือเปล่า บึ้ม เนี่ยลิงตายไปเลยเห็นปะ ข้อดีของแม่งคือโหดแน่ๆใน จี วี จี สำหรับ ทีมบุกอ่ะสำหรับทีมบุกด้วยนะทีมกันผมไม่มั่นใจว่าเก่งไหมแต่ทีมบุกอ่ะมันสามารถที่จะฆ่าลิงได้เลยถ้าลิงยืนข้างหลังอ่ะอันนี้คือข้อดีของ skill มัน จี วี จี เก่งแน่นอนใครเล่น จี วี จี ต้องมีเพราะว่ามันทำให้เราประหยัดตัวอื่นไปอีกเยอะเลยการันตีด้วยว่าลิงตายแน่นอนแล้วทีนี้เราจะ build item ยังไงดีตัวนี้จากที่ผมลองเล่นมานะมีอยู่สอง way ก็คือถ้าเราเล่น speed speed ถ้าเราไม่ค่อยมีของอาวุธตรงช่องอาวุธอ่ะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอเป็น option หลักเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์และ speed ตรงนี้นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ดูปึ๊บปึ๊บเพราะอะไรทำไมถึงต้องใส่ speed ด้วยเอ้ยทำไมถึงต้องเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะได้โล่เยอะอ่ะส่วนเสื้อเราก็เหมือนเดิมเป็นพลังโจมตี option หลักเป็นพลังโจมตีและก็ speed อันนี้คือในกรณีที่เราจะทำจะเล่นเป็น speed ประมาณนี้อ่ะเราก็จะได้พลังโจมตีมาประมาณนี้แหละไม่ได้ต่างจากผมเยอะเพราะผมก็เอา speed มาเป็นหลักไม่ได้ออฟลองเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอ่ะก็มีอยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะประมาณนี้แต่ได้ damage อยู่ที่ประมาณสักผมว่า ห้าพันเก้าร้อย ห้าพันแปดร้อย ห้าพันอ๋อ ห้าพัน ได้ป่ะ ห้าพันอ่ะใช่ใช่ใช่ ห้าพันโทษทีผมจำผิดอันนู้นต้องเป็นอีกอีกอีก way หนึ่งอ่ะ way นี้ way นี้คือเรายำ speed เลยประมาณนี้แล้วถ้าสมมติว่าผมมีของครับพี่ผมมีของครับพี่เซตที่แนะนำมีอะไรบ้างเซตที่ผมแนะนำคือเซตจุดอ่อนถ้าแบบมีของนะจะใส่ประมาณนี้ผู้ไล่ล่าพลังโจมตีทั้งหมดอืมแล้วก็ติ๊กจุดอ่อนติ๊กความเร็วแล้วก็เรียง speed อ่ะประมาณนี้ขอดูแบบมี speed สักสิบไหมประมาณนี้ประมาณนี้พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์จุดอ่อนโอเคเสื้อก็เหมือนกันเสื้อก็ใส่ประมาณนี้ติ๊กติ๊กความเร็วใส่อ่าใส่สิบหกก่อนนะอ่ะประมาณนี้ stat ที่ได้ก็จะประมาณนี้แต่จริงๆเราไปแต่ง stat ได้มากกว่านี้อีกอ่ะก็จะได้ speed ประมาณนี้จุดอ่อนประมาณนี้แต่ถ้าเราอยากได้พี่ผมอยากได้จุดอ่อนที่มันเยอะกว่านี้ก็ได้ก็เปลี่ยนอาวุธเป็นจุดอ่อนอันนึงแล้วก็กดติ๊กมาที่ speed เลยนี่ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะจุดอ่อนก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดสิบ เจ็ดแปดสิบ เก้าสิบแล้วแต่ความเข้มของตัวละคร speed ก็จะอยู่ประมาณนี้อ่ะใส่ของประมาณนี้นะ way แรกก็คือยำ speed เป็นแต่ออฟออฟหลักตรงหรือจะมาเล่นเป็นเซตจุดอ่อนก็ได้ทำไมถึงเล่นเซตจุดอ่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะเพราะว่า เวลาเราเล่น Arena นะเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนนะ เวลาเราเล่น Arena เราจะโดนมันจ่าย skill พลาดเป้า อันนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่มีจุดอ่อนให้ดูอ่ะอันนี้พลังโจมตี ห้าพันสองร้อย จุดอ่อนศูนย์คีห้าสิบ skill พลาดเป้าของเอลิเซียเนี่ยคือมันมันมีเยอะ มันมีพลาดเป้าของเอลิเซีย มันมีพลาดเป้าของมิเลียใช่ไหม ถ้าเป็น comp เวทก็จะมี skill อันนี้มั้ง เนี่ยพลาดเป้าเห็นปะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ผมอยากให้ทุกคนติดจุดอ่อนไว้ ไม่งั้น damage จะหายไปเยอะ อ่ะผมจะลองให้ดูนะ ปึ๊บ พลาดเป้าละ ตัวเลขที่ตีไปมันจะเป็นสีเนี่ยเป็นตัวเลขเทาๆน่ะเห็นปะพันสี่ damage พันสี่อ่ะเมื่อกี้ แล้วถ้าสมมติว่าเราใส่จุดอ่อนมันจะเป็นยังไง จะไปลองให้ดู damage หายไปร้อยหนึ่งจุดอ่อนเพิ่มมาแปดสิบเมื่อกี้ damage เท่าไหร่พันกว่าใช่ปะอ่ะลองดู อันนี้จะเท่าไหร่ แต่ง stat กัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคจุดอ่อน ลองดูว่า ไม่อาจจะไม่ตายมั้ง แต่ผมจะอยากให้เห็น damage เฉยๆ สองพันสี่พันโอ้โห ตายเลยว่ะ นี่คือเหตุผลที่เราควรจะติดค่าจุดอ่อนเอาไว้ และใส่เซตจุดอ่อน นึกออกใช่ไหมครับ ประมาณนี้สำหรับค่าจุดอ่อน แล้วทีนี้มีอะไรบ้างอะถ้าเราเล่นช้าเลยนะ แบบช้าเลยอะเล่นช้าคือไม่ทำ speed ถ้าเราเล่น comp ที่เป็นกาย แต่ว่าเล่นช้า เราก็จะต้องทำ stat แน่นๆหน่อย ก็คือผมจะใส่เป็นอาวุธพลังโจมตีสองอันของจุดอ่อนนะ แล้วก็เสื้อพลังโจมตีสองอัน พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์สองอัน ถ้าสมมติว่าค่าจุดอ่อนเราไม่ถึงจริงๆ ออฟมันไม่ได้สวยแบบพี่ขนาดนี้ ออฟมันไม่ได้มีขนาดนี้ก็ใส่เป็นอาวุธจุดอ่อนอันนึง ติ๊กเอาความเร็ว เอ้ยติ๊กเอาไม่เอาความเร็ว แล้วก็ติ๊กจุดอ่อน แล้วก็เรียงจุดอ่อน อย่างนี้ก็ได้อืมอย่างนี้เลยหรือว่าจะติ๊กเป็นพลังโจมตีทั้งหมดด้วยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ก็ลองดูว่าเรามีของประมาณไหน เนี่ยของประมาณนี้ก็พอได้อยู่ พยายามทำจุดอ่อนให้มันเยอะๆครับเนี่ยจุดอ่อนผมก็ร้อยพอดี เกินร้อยด้วยมั้งอืมแล้วถ้าสมมติว่าผมไม่มีเซตจุดอ่อน ผมจะใส่อะไรดี ถ้าไม่มีเซตจุดอ่อนใส่อะไรก็ได้ ใส่เป็นผู้ล้างแค้นก็ได้ หรือผู้ปรับปรับสมดุลก็ได้ คือ เอ ที เค เราจะ drop ลงมาหน่อยนึง แต่ damage เราจะ drop ลงมาหน่อย แต่ว่า stat ที่ผมอยากจะให้ทำก็คือมีค่าจุดติดค่าจุดอ่อนไว้ พลังโจมตีหายไปสักมีสักสี่พันก็กำลังดี ถ้าถามผมนะ เอ ที เค มีสักสี่พัน ห้าพันกำลังดีนั่นแหละก็ลองดูออฟลองก็เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์กับจุดอ่อนติ๊กไว้สองค่า ไม่ว่าจะเป็นเซตไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นเซตผู้ล้างแค้นหรือว่าเซตผู้ปรับสมดุลก็ดี หรือบางคนอยากจะใส่ผู้บัญชาการก็ได้ เรามีเรามีของอันไหนคือใช้ได้หมดเลยครับสี่เซตนี้ที่ผมแนะนำอืมอ่ะแล้วทีนี้อ่าคุยเรื่องอะไรดี ทีมที่ผมใช้ใน Arena วันนี้ วันนี้ผม test มาเยอะอยู่ครับ ผม test ทีมกาย speed บ้าง ทีมกายช้าบ้างเนี่ย ก็ตัวละครนี้ทำให้ ทำให้ทีมกายอ่ะสู้ทีมทีมเวทได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเวลามันฆ่าทีนึงอ่ะมันก็จะได้ได้โล่มาใช่ไหมก็ทำให้กันนู่นกันนี่ได้นิดหน่อยนี่ผม test มั่วไปหน่อยสี่ห้าเกมอ่ะนี่ก็ชนะบ้างนี่ก็ชนะมีชนะอยู่ครับถามว่าดีไหมก็ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับทีมกายแต่ ผมใช้ comp นี้เปิดแบบนี้ก็ได้หรือจะเปิดลิงเลยก็ได้แล้วก็ล่างบนล่างบนคายแค่นั้นเองถามว่าตัวนี้น่าเปิดไหมเอ่อผมว่าติด ไอ ดี ไว้สัก ซี สอง อ่ะกำลังดีแล้วสำหรับใครที่เล่น จี วี จี ผมว่าต้องมี ซี หก อันนี้จริงจังใครที่ Guild War แบบว่าผมแบบผมมาเพื่อ Guild War อ่ะอันเนี้ยต้องมี ซี หก อยู่แล้วแต่ถ้าคนที่คาดหวังว่าจะเอาตัวนี้ไปลงดันนู่นนี่นั่นแบบทรงพลังเหมือนลิงผมว่าไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่มีสัก ซี สอง ก็กำลังดีครับอืมมีอะไรเกี่ยวกับตัวนี้ของบิว skill บอกไปหมดแล้วก็ไม่มีอะไรละ stat stat อะไรก็บอกไปหมดแล้วอ๋อแหวนที่แนะนำเอ่อแหวนที่แนะนำจะเป็นแหวนอมตะก็ได้หรือแหวนชุบก็ได้เพราะว่าตัวมันใส่แหวนอำนาจไม่ได้มันมีอำนาจอยู่แล้วอ่าประมาณนี้มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วผมไม่มีอะไรมากกับตัวนี้ก็ยังไงถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยครับผมรับฟังทุกคนอยู่แล้วถ้าอยากให้ test อะไรก็บอกได้เข้ามาใน stream ใครอยากเห็นตอนเล่น Arena ก็ดูของวันที่แปดอ่า stream วันที่แปดนะผมเล่น Arena ไปประมาณสักสี่ชั่วโมงได้กับ comp นี้ผมว่าในอนาคตมันน่าจะมี comp ที่แบบที่เข้ากันกว่านี้กว่าที่ผมเล่นน่ะตอนนี้ผมก็ยังมั่วทรงอยู่ใช่ปะล่ะแต่เดี๋ยวอีกสักห้าวันเจ็ดวันก็น่าจะมี comp ใหม่ที่แบบพี่ๆเขาน่าจะไปนั่งวิจัยกันมาแล้วดูว่า comp ไหนดีสุดอ่ะน่าจะมีอยู่ครับยังไงก็ถ้าผมพูดอะไรผิดก็อย่าลืมนะคอมเมนต์ด้วยหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็ test อะไรก็คอมเมนต์มาเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับทุกคนขอบคุณมากครับไปก่อนครับสวัสดีครับ